สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Pha Ant นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมดกระโดดนะครับ แล้วก็มีข่าวดีด้วย ก็สำหรับใครที่ไม่เคยดูช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็คือมดกระโดดนะ ก็ ข่าวดีไม่ใช่รังนี้หรอกแต่ มันก็ไข่เพิ่มนะแล้วก็ไข่เยอะด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมเพิ่งให้เลดไลน์ไป ก็ไม่ค่อยสนใจนะแต่เดี๋ยวนี้แบบ มันคาบอาหาร เข้าไปในรังนะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าเห็นไหมครับขาเลดรัน นี่ก็คือไข่ คงใกล้เป็นหนอนแล้วล่ะครับเพราะว่าไข่ส่วนใหญ่เริ่มสี เข้มๆแล้วก็จะมีใบขาวๆที่ น่าจะเป็นไข่ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอที่อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบ ที่จับ <coughs> ที่จับแบบตรงประตูรถนะครับผมก็ไม่รู้คืออะไร ไปเจอมาแล้วก็เก็บมานะครับก็มาใช้ได้อยู่ ใช้ ตั้งหลอดนะครับอย่างนี้ นี่นะครับ มานี้นะ ไข่ก็จะเยอะอยู่นะครับ ไข่เยอะมากเลยแหละรังนี้นะผมว่า แต่ไม่รู้ว่าของคนอื่นเขาไข่เยอะกว่านี้กันหรือเปล่า นี่นะครับภาพอาจจะไม่ชัดนะครับดินมันมีดินเยอะมากเลย ข่าวดีก็คือ อันนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะ ข่าวดีก็คืออันนี้นะครับ ผมไปเจอมดกระโดดกับมดงานมานะครับ จับมาได้ตั้งแต่วันศุกร์เอ้ยวันเสาร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นมดขุดนั่นแหละ
เตือนนะครับสำหรับใครที่จะมาดราม่ามดขุดผมจะลบคอมเมนต์ออกนะ
นั่นแหละเพราะว่าเอามาจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีมดงานมีนางพญานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไข่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนออกมาให้ดู อ้าวไข่หายไปไหน อ๋อนี่นะครับเห็นไข่ไหม มี3ใบนะครับ นี่ก็ผ่านไป 3-4 วันแล้วนะครับ ที่เอาเขามานะ จากใต้รูปปั้น นั่นก็คือเลดรันซึ่ง ยังปรับตัวอยู่ยังไม่ ค่อยออกล่าเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีนางกับมดงาน1ตัวนะครับตอนเอามาไม่มีหนอนหรือดักแด้เลยนะครับ มีแต่ ตัวมดอย่างเดียวนะครับมีแค่ตัวมด นี่นะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นมดงานกระโดดก็จะแบบนี้นะครับ อันนี้ที่ตัวเล็กเพราะว่าเป็นมดงานชุดแรกนะครับ แล้วก็ความแตกต่างของมดงานกับนางก็คือขนาดนะครับ แล้วก็ ก้นแล้วก็ตรงอกด้วยนะครับ ตรงอกนางจะใหญ่นะครับ ก้นก็จะออกโค้งๆหน่อย มดงานก็จะอกอย่างนี้นะครับ แบบ ตัวยาวๆนะครับ ออกยาวๆผอมๆไม่เหมือนนางที่แบบ สั้นๆหน่อยแล้วก็ดูอ้วนๆนะครับ แล้วก็มีไข่แล้ว มีไข่เยอะพอสมควรนะครับ ก็แค่3ใบแหละเพราะว่าเพิ่งได้มาก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ที่เขาปรับตัวได้แล้วก็ไข่ นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม3ใบ ก็ตอนแรกผมให้ปลวกกินนะ แล้วทีเนี้ยพอ ไปจับอีกก็ไม่มีเลยให้เลดรันไปเลยนะครับ ตอนให้ปลวกเขาก็กินนะครับ เหลือแต่หัว นะครับ สำหรับใครที่จะคอมเมนต์ อะไรเรื่องมดขุดก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้อะไรมากหรอก แต่ผมก็ ไม่ถึงกับไม่ชอบ ไม่ถึงกับไม่เลี้ยงมดขุดเลยก็ <coughs> ส่วนตัวเคยเลี้ยงมดขุดมานะครับ ก็ไม่ได้เลี้ยงยากเหมือนที่คิดนะ มดกระโดดแดงเนี้ยผมเคยเลี้ยงเป็นมดขุด แต่มันตายไปแล้วนะครับโดนมดเหม็นบุก เป็นมดขุด ผมเลี้ยงจนมีหนอน ประมาณ10กว่าตัวนะครับ แล้วก็โดนมดเหม็นบุกไป เสียใจมาก ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ <coughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ